เกิดหยังขึ้นครับพี่น้อง พ่อกานต์ชัยได้โพสต์ซึ้งถึงหมอนอิงแบบนี้ ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีไปยังมิตรหมอแคน แฟนหมอลำ แฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งสู่คู่สู่คนนะครับเด้อ เมื่อเช้าที่ผ่านมา พ่อกานต์ชัยได้โพสต์ถึงพี่หมอนอิง ผู้ดูแลอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งแบบนี้ครับ ไม่ให้คลาดสายตาเลยนะ กลางวัน จนซอด เพิ่นสิเขียนว่าซอดแจ้งหั่นล่ะครับ เธอมันสุดยอดจริง พี่หมอน บ่ได้เบิ่งแต่ตอนนอนหลับเนาะ เอาใจไปเลย เฮาสิเห็นว่าพี่หมอนอิงนี่ แรกเริ่มเดิมทีพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำยังจำสตอรี่ครั้งนั้นได้หรือไม่ มาครั้งแรกๆ ได้รับคำติมากมาย หลายคนบ่ชอบ หลายคนบ่เข้าใจ บ่เข้าใจในการบริบทของการทำงานของพี่หมอนอิง แอนตี้ มีดราม่าเกิดขึ้นสารพัดพี่น้อง หลังจากที่บอสโจเอิ้นไปเว้า ทำความเข้าใจในการทำหน้าที่ดูแลอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง หลังจากนั้นมา ฟีดแบ็กตีกลับ บ่จักเดือน ก็สิได้เห็นบทบาทของหมอนอิง ในการเซฟอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เบิ่งแยงอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง คือสโคปทั้งหมดเนี่ย ตั้งแต่เช้ายันสว่างเนี่ยแหม คืออยู่เคียงข้างอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งตลอด ทั้งด้านหน้าเวทีที่ทำการแสดง เฮาสิเห็นหลายครั้งหลายเทื่อพี่น้อง ที่มีแฟนคลับ FC นี่จับมืออีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง บ่ยอมอยากปล่อย บางเทื่อก็บีบก็กำมือเนาะ มือข้างซ้ายนี่สิถืกบีบถืกกำหลายที่สุด เพราะไผๆก็อยากมาจับมือโชคมือหมาน บางคนจับบ่จับซื่อๆ จับแล้วบีบเบิ่งนำบาดนี้ บีบก็บีบบ่เฮ็ดค่อยๆ เพราะมืออีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง นิ้วอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งมันบ่มีกระดูก มันเจ็บ เวลาถืกคนมาบีบแฮงๆ อย่างที่ถืกมื้อคืนนี่ก็ถืกบีบถืกจับ จนได้ประกาศออกไมค์ว่าอย่าจับซื่อๆ ก็ได้ อย่าบีบมือหล้าแฮงหลาย เห็นบ่พี่น้อง พี่หมอนอิงก็ยังได้ดูแล บ่ได้ดูแลเฉพาะหน้างาน กลับมาบ้านมาซอง ก็ตามที่พ่อกานต์ชัยเพิ่นโพสต์ บ่ดูแลแต่ตอนยามหลับ พอตื่นขึ้นมาปุ๊บนี่ ก็สิได้เห็นแล้ว อาบน้ำเสร็จสรรพเรียบร้อย พี่หมอนอิงก็สิได้มาเฮ็ดผมให้บัดนี้ มาแต่งผมให้ ถักเปียให้ บางเทื่อ เสื้อผ้าอาภรณ์ชุดหลวม ก็ต้องนำเข็มขึ้นมาเย็บ มาปักอยู่เทิงเวที เพื่อให้กระชับสัดส่วนที่สุด ด้านหน้าเวทีก็เป็นบอดี้การ์ด คอยดูแล คอยพิทักษ์อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ตามคอนเซปต์ ตามที่ผู้เป็นพ่อน่ะ อย่างบอสโจเนี่ยเพิ่นวางแผนเอาไว้แล้ว ว่าลูกสาวดัง ลูกสาวดังนี่ก็เฮ็ดคือศิลปินค่ายใหญ่ๆ เพิ่น มีคนดูแล มีคนซัพพอร์ต อยู่ด้านหลังด้านข้าง เพื่อความปลอดภัยในการเฮ็ดการเฮ็ดงานหน้าเวที อย่างน้อยก็อุ่นใจ เพราะว่าถ้าอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งน่ะ อยู่ผู้เดียวหน้าเวที มีแต่พ่อยุทธ พ่อยุทธก็เป็นผู้ชาย การสิไปอันนี้ใกล้ชิดอันนี้มากเกินไป ณ ปัจจุบันมันก็ดูบ่สวยบ่งาม เพราะอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งก็เริ่มเป็นสาว อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ถือว่าเป็นคนที่บารมีแผ่ไพศาล การได้รับการคุ้มครอง การดูแลจากพี่หมอนอิง พี่หมอนอิงก็ได้รับอานิสงส์จากการที่ดูแล จากการที่ได้ติดตามอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง แฟนคลับ FC บางคนเพิ่นให้ทิป เพิ่นก็บ่ได้ให้แต่อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เพิ่นก็ยื่นให้พี่หมอนอิงนำ ในฐานะผู้ดูแล นั่นคือส่วนหนึ่งครับ อย่างเมื่อคืน การได้รับมาลัย ได้รับสินน้ำใจ จากแม่ฮักสวิตเซอร์แลนด์ ก็ได้รับย้อนว่ามาเบิ่งมาแยงอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง พี่หมอนอิงครั้งหนึ่งเคยได้โพสต์ว่า มาอยู่กับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ มีเงินเก็บ มีเวลาเบิ่งแยงครอบครัว อยู่กับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ ส่ำถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ไผที่ได้อยู่ใกล้ชิดอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ส่ำถืกลอตเตอรี่ เพราะหยัง ผู้ใดก็มาฮัก ผู้ใดก็มาโฮม ของฝากของต้อนบ่อึดบ่อยาก อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งบ่ได้รับแต่คนเดียว คนรอบข้างก็ได้รับนำในสิ่งที่อีหล่าน้อยได้รับ บ่ว่าจะเป็นของกินของอยาก แก้วแหวนเงินทองต่างๆ แม่น้อยเพิ่นก็ตอบแทนอย่างบ่ให้ขัดบ่ให้เขิน ดูแลซัพพอร์ตอย่างเต็มที่ ในเมื่อมาดูแลอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง มาเบิ่งแยงอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง บางครั้งบางทีก็ได้แนะนำในสิ่งที่อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งบ่เคยพบบ่เคยพ้อ ในฐานะพี่หมอนอิงนี่ผู้หนึ่งเป็นคนที่มีประสบการณ์ ผ่านโลกผ่านอิหยังมามากมาย ก็ปรึกษาอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งได้ ให้คำปรึกษาอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งได้ แบบนี้ครับพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ฝากเรื่องราวดีๆ สำหรับในช่วงบ่ายช่วงนี้เนาะครับเนาะ สิบ่าย 2 แล้ว ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณที่เข้ามาแยง พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม